ครับสวัสดีครับวันจันทร์นะครับสวัสดีวันจันทร์วันนี้ส่งงานรอบเช้านะครับ ก็ตัวนี้ก่อนนะครับ จี เอส สามสิบห้า ที่ลูกค้าส่งมานะครับตัวนี้คุณสมชายใจมานะครับ ส่งมาจากจังหวัดแพร่ ก็เขียนอาการบอกนะครับโอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่นะครับเปลี่ยนคาบูใหม่เปลี่ยน ถังน้ำมันใหม่ ปลั๊กหัวเทียนนะครับอะไรไม่ดีเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้เรารับจบเช่นเดิมนะครับก็อุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวจะใส่ในกล่องไปให้นะครับตัวนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเดี๋ยว คาดเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยว เรามาฟังเสียงกันอ่ะลองสตาร์ทตัวนี้ก่อน คุณสมชายนะครับ ก็กลับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ขยันถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับอย่างที่เราบอกนะครับจะทนจะอยู่กับเราได้นานนะครับ ลองเร่งดู ก็เดี๋ยวเราจะทักบอก กับลูกค้าไปอีกครั้งหนึ่งจะทำการจัดส่งวันนี้นะครับติดเลย ส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาจาก นครสวรรค์นะครับคุณแดงนะครับ ก็ยกเครื่องเหมือนกันนะครับก็ลูกค้าเคยส่งมา แล้วหนึ่งตัวนะครับตัวนี้คาบูไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นคาบูแท้เดิมของลูกค้านะครับก็เปลี่ยนพวกยกเครื่อง เปลี่ยนลูกสูบแหวนตีปลอกสูบนะครับเช่นเดิมมาลองสตาร์ท เดี๋ยวเดี๋ยวน็อต คอสนะครับลูกค้าจะเอาไปใส่เองนะครับน็อตเราคาไว้นะครับ ก็ลูกค้าก็เอาไปใส่เองอย่างเช่นคาบูลูกค้าก็สั่งมาแล้วนะครับจะเอาไปเองตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับก็ต่างจาก แต่เราตีปลอกสูบ เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้มันพิเศษคือ เปลี่ยนถังเปลี่ยนอะไรเยอะไปหน่อยนะครับก็ตามนี้แล้วกัน คุณแดงรอรับสินค้าได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ